5 สิ่งที่ไทยลาวพึ่งพาอาศัยกัน 1. พลังงานและไฟฟ้า ลาวผลิตไฟฟ้าพลังน้ำจำนวนมาก แต่ต้องพึ่งพาไทยเป็นตลาดหลักในการส่งออกไฟฟ้า ไทยเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของไฟฟ้าลาว โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซื้อล่วงหน้าตามข้อตกลงพลังงานไทยลาว 2. การค้าและเศรษฐกิจไทยเป็นคู่ค้าสำคัญอันดับต้นๆของลาว มีมูลค่าการค้าระหว่างกันสูง ลาวนำเข้าสินค้าจากไทยจำนวนมาก เช่น อาหาร ของใช้ในชีวิตประจำวัน วัสดุก่อสร้าง น้ำมัน และเครื่องจักร 3. ระบบการเงินและค่าเงิน เศรษฐกิจลาวยังต้องพึ่งพาเงินบาท เนื่องจากค่าเงินกีบลาวมีความผันผวนสูง ธุรกิจในลาวหลายแห่งรับชำระเป็นเงินบาท บางแห่งใช้เงินบาทเป็นสกุลเงินหลักในการซื้อขาย 4. การขนส่งและโครงสร้างพื้นฐาน ลาวเป็นประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเล ต้องใช้ท่าเรือและเส้นทางคมนาคมของไทยในการนำเข้าและส่งออกสินค้า ถนน สะพาน รถไฟเชื่อมต่อระหว่างไทยลาว มีบทบาทสำคัญต่อการขนส่งและโลจิสติกส์ของลาว 5. การศึกษาและแรงงาน นักศึกษาลาวจำนวนมากมาเรียนในประเทศไทย เนื่องจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยมีคุณภาพสูง และมีทุนการศึกษาสำหรับชาวลาว แรงงานจำนวนมากก็เดินทางเข้ามาทำงานในไทย โดยเฉพาะภาคก่อสร้างเกษตรกรรมและบริการ